สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย ยู เอฟ เก้าแปด เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็เป็นเกมใหม่นะครับเนาะทุน หมื่นห้าพัน มาเดี๋ยวเราจัด spin ที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะ spin ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุย เอาก็มาเบิ่งกันแน่นะครับผมนะ bet หนึ่งร้อยนะครับเนาะมันจะแตกอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับผมนะสำหรับเกมกระทิง <laughs> เอามาดูกันครับผม เมื่อเช้าเนี่ยคอยเล่นไปแล้วรอบนึงนะครับผมนะก็เป็นเกมนี่แหละนะครับเกมกระทิงนี่แหละนะครับผมก็ bet สามสิบนะครับผมนะก็ แตกได้ไปหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาซ้ำเบิ้งตอนแรกนะครับเนาะ เกมใหม่มันก็ต้องมีอะไรอวยๆหน่อยนะครับผมนะสวย ไหลเป็นน้ำไปเลยไหลเป็นน้ำไปเลยนั่นแหละนะครับผมไหลไปอีกไหลไปอีกเออนั่นแหละครับผมไหลไปไหลไปไหลไปโอ้ยเบิดแล้วครับพี่น้องเลยฮะ เอาตั้งไหนคุณหาก็รออยู่แล้วนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องไปเล่นผู้ใดไปเล่นมาแล้วก็คอมเมนต์บอกข่อยเด้อว่ามันเป็นจังไดนะครับผมนะสวยขยายแถวบราบวายพี่ดอกขยายบราบ <laughs> สวยสวยสวย เอ้ยไหลไหลไหล บางนี่มีแตกบ่เว้ยเรียบร้อยดีครับบางนี่มีแตกครับผมสวยงามนะครับเนาะอุ้ยเอฟเฟกต์นะครับเนาะอ่ะซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับผมนะเอาละเอา <laughs> เอาละบาทที่นี่ ว้าวครับผม ที่ได้คืนทุนมาเนาะบาทที่นี่ ได้ทุนคืนมาเนาะบาทที่นี่มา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 ครับผมสวยมามาไหลไหลไหลสวยงามไหลบิ๊กไหลบิ๊กยังยังยัง โอ้ยเบิดแล้วครับพี่ดอกเอ้ยคูณเก่าไปสวย ปึ๊บเอาได้ทุนคืนแล้วครับผมบาทที่นี่ที่เหลือกำไรเน้นๆขยายแถวสวยงามพี่ดอกเอ้ยบางนี่เอาคูณสิบเข้าไปแล้วนะครับผมนะ ได้นกสวยไหลบิ๊กไหลบิ๊ก ไหลสวยงามเอาแล้วไงคูณสิบสองแล้วนะครับผมนะ ว้ายสวยงามบางนี่ครับพี่ดอกเอ้ยบางไงนะครับผมนะ บางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทแล้วครับเนาะ เอา แตกหมื่นเจ็ดไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้เนาะครับเนาะ ว้าว <laughs> สปินสุดท้ายครับผม สวย โอเคครับผมไม่ ไม่เจ็ดพันห้าเนาะครับเนาะก็แตกมาหมื่นเจ็ดสามร้อยเนาะครับเนาะเอาก็ถือว่า ได้กำไรเกียบเมือนนะครับผมนะก็ถือว่าแหกหมันอยู่เนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองอีกแล้วกันนะครับผมนะ ลุยอีกครับผมลองเชิงลองเชิงนะครับเนาะ แต่ว่าเอฟเฟกต์สวยงามมากเลยนะครับเกมใหม่ๆ PG ที่เขาทำมาเบิ้งเอฟเฟกต์เขาเนี่ยโอ้ย เหลือแดก <laughs> แต่เกมมันน่ะเด็กเรา <laughs> นะแล้วเราดูกันไปนะครับทุนหมื่นห้าแล้วครับเนาะ จะจบที่เท่าไหร่นะครับผมนะ นั่นไง นั่นไงพอแตกบังไงมาข่อยว่าแล้ว สวยไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำเอ้ยขยายไปครับผมขยายอีกสวย ไหลเป็นน้ำไปเหลืออย่างสั้นแหละครับผมไหลบิ๊กไหลบิ๊ก เอ้ยได้อยู่ครับผม ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกครับผมสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้เบิดแล้วครับพี่น้องไงอ่ะคูณหาล้ออยู่อีกแล้วนะครับผมนะ สเต็ปสเต็ปเหมือนกันกับอันไม่เรียกเลยเนาะครับเนาะคูณหาล้อนะครับผมนะ สวย ไปต่อไปต่อนะครับผมนะ โอ้ย เอาอันดับแรกก็บ่ต้องหวังเอียงกำกำหลอกกำไรหลายดอกนะครับผมนะลุ้นทุนคืนก่อนดีกว่าไหม <laughs> เอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับไหลเป็นน้ำไปเลยไหลเป็นน้ำไปเลยโอ้ยได้ซ้ำนี่ เอาสองพันแปดครับพี่น้องเอ้ยสปินกับซิเบิร์ดแล้วล่ะบัดนี้เนี่ยเอา เอ้ย มีบอมีบอ ว้ายแววเกียร์มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยแววเกียร์เอ้ยขยายแถวไปจังหวะนี้ปั๊บสวย มาอีกมาอีก ไหลเป็นน้ำไปอีกครับผมสวยคูณสิบรออยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้ยเรียบร้อยครับผม เกลือเน้นๆไปหนึ่งเทนะครับผมนะ จบ สี่พันหกร้อย พี่น้องเอ้ยเจ็บอยู่แต่เจ็บบ่หลายนะครับผมนะอ่ะอย่างหน่อยก็ได้ขึ้นอยู่เนาะครับเนาะอ่ะอีกสักไม่แล้วกันนะครับพี่น้องเอ้ยลองเชิงนะครับ อีกสักไม่อีกสักไม่ครับผม จังไหนทุนเฮามาหมื่นห้านะครับเนาะ จังไหนตอนนี้เฮาก็เหลืออยู่หมื่นสี่สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะจังไหนมันบดใจให้ ฟาดเฮาเบิดดอก <laughs> ถ้ามันกินเฮาเบิดนี่ก็ใจร้ายเติบนะครับผมนะ อ่ะไม่สุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็ มาเบิ่งเสียงซื่อๆนะครับเบ็ดหนึ่งร้อยว่ามันเป็นจังไดพอได้เล่นได้บ่นะครับผมนะ แต่ถ้าให้ผมตัดสินนะครับผมนะคะแนนเต็มร้อยนะครับผมให้แค่ ห้าสิบครับผมผมให้แค่ห้าสิบจริงๆผมให้ห้าสิบอีหลีครับผม จริงๆอีหลี <laughs> อีหลีครับผมผมให้เท่านี้อีหลีเกมเนี่ย ผมเบิ่งแล้วนะครับผมนะผมเล่นมาสวงสวงเทือสามเทือแล้วครับผมก็เบิ่งแล้วนะครับ ก็มันจะแตกบ่เกินนี่หรอกครับผมอืม มันบ่แตกหลายกว่านี้หรือว่าผู้ใดแตกหลายกว่านี้ก็เม่นบอกข่อยเนี่ยเด้อนะครับพี่น้องเนาะ เบ็ดเท่าใดฟาดมาเท่าใดนะครับผมนะ ส่วนของข่อยเบ็ดหนึ่งร้อยนะครับเนาะก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาพันแปดนะครับไม่เจ็ดพันห้าเนาะครับเนาะอ่ะไว้ขยายครับผมขยายออกไปเออนั่นแหละนะครับผม ขยายบิ๊กขยายบิ๊กเออนั่นแหละครับผมไปอีกไปอีกไปอีกเออนั่นแหละครับผมไปอีกไปอีก เอ้ยเบิดแล้วครับสวยงามบางนี่แตกครับผมสวย บางนี่ก็เมกาไปหนึ่งเทนะครับผมนะสวย ได้ขึ้นมาหาพันซีแล้วครับผม สปินกับซีเบิร์ดแล้วนะครับเนาะโอ้ย เอาแล้วไงไหลไปจังสั้นละไหลไปเลยไหลไปเลยจังหวะนี้ไหลไปอีกเออนั่นแหละไหลไปอีก ไหลไปเอา แตกอยู่กับผมพี่ดอกเอ้ยบางนี่นะครับเนาะอ่ะ big win นะครับเนาะผู้เดียวเสือนอยากอ่านภาษาอังกฤษผู้เดียวภาษาไทยบ่อ่านผู้เดียวแรงวันก้อนตัวอ่านบวกเลยเด้อ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยครับพี่ดอกเอ้ย โอเคครับผมก็ถือว่าได้กำไรประมาณนี้นะครับไม่เจ็ดปัญหานะครับเนาะอ่ะ คะแนนเต็มร้อยผมให้แค่ห้าสิบเกมเนี่ยอีเหลีย โอเคครับผมก็สรุปนะครับผมนะไม้เจ็ดพันห้าเนาะครับเนาะก็ทุนหมื่นห้านะครับก็แตกมาสองหมื่นสองนะครับก็ประมาณนี้ครับผมไปไปแยกย้ายกันครับผมไปคามุย